สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันแรกนาขวัญนะคะ เมื่อเช้าพระโคกินอะไรกันบ้างเนี่ย กี้เห็นแวบๆมีกินน้ำใช่ไหมกินน้ำแล้วก็กินอะไรไม่รู้อาจจะเห็นมีกินน้ำแวบๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็มันก็เป็นพิธีที่สืบต่อกันมายาวนานนะคะ เป็นถือว่าเป็นประเพณีที่ดีของประเทศเรานั่นแหละประมาณนี้นะคะ ก็ช่วงเช้าๆก็จะชอบมีเพื่อนๆหรือว่าน้องๆรุ่นพี่อะไรเงี้ยชอบมาแซวว่ากี้มึงเตรียมไปแลกนาขวัญยังอะไรเงี้ยจริงๆเขาไม่ได้หมายความว่าเราจะไปงานแรกนาขวัญนะ <laughs> ก็หมายความว่าเราอ่ะจะไปเป็นวัวที่อยู่ในพิธีบอกแหมมึงให้มึงได้เข้าไปเป็นวัวในพิธีเขาเถอะวัวเนี่ยเขาต้องคัดมานะคะทุกคนนะไม่ใช่เขาหมายความว่าใครก็จะเข้าไปได้นะต้องเลือกให้ถูกตามลักษณะด้วยนะคะก็เช่นเดียวกันกับวันที่เราไปที่วังหลวงนะคะที่เราไปดูในส่วนของโรงช้างต้นโรงม้าต้นใช่ไหมที่กี้เคยให้ข้อมูลไปแล้วว่า ช้างต้นกับม้าต้นเนี่ยก็คือเป็นช้างทรงของพระมหากษัตริย์มันจะมีวิธีการเลือกตามหลัก ตามคชลักษณ์ใช่ไหมว่าช้างเนี่ยจะต้องมีรูปแบบยังไงหางสวยขนสวยหูใหญ่อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ช้างเผือกนี่ก็ถือว่าถูกต้องตามคชลักษณ์อะไรประมาณอย่างนี้ถ้าเป็นม้าก็ต้องยังไงยังไงทีนี้ไอ้พิธีการ เขาเรียกพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญจริงๆถ้าเรียกให้ถูกต้องเต็มๆต้องเรียกอย่างนี้นะคะพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญคือต้องเรียกแบบนี้เขาก็จะมีการเลือกเทพีที่จะมาหาบหาบเงินไอ้หาบไอ้เครื่องธัญญาหารของเขาอะนะคะไม่ใช่แบบใครก็จะไปหาบได้นะคะทุกคนไม่ใช่แบบเอ้าไอ้กี้มึงไปหาบไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวนะไม่ไม่เกี่ยวเลยให้ให้ให้คนที่เขามีบุญภาวาสนาส่งก็ทำกันไปเถอะนะคะเราก็มีหน้าที่เป็นคนที่สืบสานประเพณีวัฒนธรรมดีๆของประเทศเราให้คนได้เห็นต่อไปละกันนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าพิธีเนี้ยบางคนเขาเรียกสั้นๆว่าแรกนาขวัญจริงๆต้องเรียกให้เต็มให้เต็มก็คือพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั่นแหละนะคะอ่าอ่ะตามนั้นค่ะทุกคนก็ต้องอัปเดตสถานการณ์กันนิดๆนะคะบางทีวันสำคัญทางประวัติทางเขาเรียกวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องพูดถึงไม่งั้นก็จะลืมๆกันไปกี้เองนี่แหละเป็นคนหนึ่งที่แบบมีคนถามบอกเฮ้ยวันอาทิตย์อะหยุดปะวะมึงวันวันจันทร์หยุดไหมวะมึงเพื่อนๆชอบถามอะบอกเฮ้ย วันอะไรวะวันอาทิตย์โอ้โหวันอาทิตย์วันวิสาขะจะบ้าตายคือบางทีเราทำงานทุกวันอะจนกี้เลยกี้ไม่รู้ว่าวันไหนมันเป็นวันหยุดบ้างสำหรับกี้หรอกนะเพราะทุกวันมันคือวันที่เราทำงานเราก็เลยไม่ได้รู้สึกรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นวันหยุดวันนี้วันไหนที่หยุดคือไม่สบายอะถ้าไม่สบายคือหยุดเป็นอันเข้าใจตรงกันประมาณนั้นนะคะอ่ะ เข้าเรื่องของเราค่ะทุกคนทำไมต้องมายืนตากแดดแบบนี้ใช่ไหมคะก็นี่แหละ คืออยู่อยู่ร่มๆไม่กี่วันหน้าเริ่มจะดีขึ้นมาหน่อยแล้วเอาอีกแล้วกูออกแดดอีกแล้ว คืออย่างนี้ค่ะทุกคนสาเหตุหนึ่งที่กี้มายืนตรงนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นจุดของป้อมที่เจ็ดวันนี้ได้ดีที่สุดนะคะ คือป้อมมหาชัยเนี่ยคือเราไปยืนตรงสะพานเหล็กอันนั้นเห็นไหมคะทุกคนเห็นสะพานเหล็กอันนั้นป่ะอ่าเห็นไหมสะพานเหล็กที่มือกี้เห็นไหมแล้วตรงนั้นมันจะมีตึกเหลืองๆอยู่เห็นไหมอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นหน่อยๆไอ้ตึกเหลืองๆอันนั้นน่ะมันจะเป็นอาคารพาณิชย์ที่มันสร้างอ้อมมุมหัวมุมโค้งของไอ้ตัวจุดนั้นเลยหัวมุมตรงนั้นเลยอันนั้นแหละคือถ้านึกถึงป้อมมหาชัยไม่ออกก็นึกถึงตึกนั้นขึ้นมาก็จะรู้ว่าป้อมมันอยู่ตรงนั้นปัจจุบันมันไม่หลงเหลือแม้แต่ร่องรอยนะคะแต่เขาบอกว่ารากฐานน่ะมันยังพอมีอยู่บ้างเหมือนกันแต่ว่า ต้องลงไปดูข้างล่างนะคะกี้เคยเห็นมี มี channel หนึ่งอ่ะเขาลงไปดูกันนะมีพี่ๆผู้ชายหลายๆคนเขาลงไปดูไอ้กี้กี้ไม่ไปดูหรอกนะไม่เอาหรอกเดี๋ยวหมาวิ่งไล่กัด <laughs> บ้านคนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะอ่ะป้อมที่เจ็ดค่ะทุกคน ถัดมาค่ะทุกคนป้อมที่เจ็ดวันนี้เราพูดกันถึงป้อมวัดฝางฝอฝาสระอางองูหรือวัดขวางขอไข่วอแหวนสระอางองูก็ได้นะคะกี้เห็นบางคนเขาก็เรียกเนี่ยวัดวัดฝางวัดขวางหรือจะเรียกให้มันสละสลวยให้มันดูสวยงามเลยก็คือป้อมรัตนชัย เป็นป้อมปราการที่อยู่แนวกำแพงเมืองอยุธยานะคะแต่ว่ามันเป็นป้อมเล็กไม่ใช่ป้อมใหญ่ถ้าเทียบกันกับป้อมมหาชัยเนี่ยป้อมมหาชัยนี่โคตรใหญ่นะคะเป็นป้อมปราการที่ต่อสู้กับศัตรูที่จะเข้ามาจากแม่น้ำลพบุรีกับป่าสักที่มันมาเหมือนกันตรงนี้นะคะแต่ส่วนป้อมวัดป้อมวัดฝางหรือว่าป้อมรัตนชัยเนี่ยกี้บอกก่อนนะว่ากี้จะไม่ไปยืนตรงสถานที่ราชการของเขา ไปยืนน้อมๆมองๆเนี่ยเขาจะนึกในใจมึงมาทำอะไรที่ที่ที่สำนักงานที่ดินกูวะนี่นึกภาพออกไหมเพราะว่ามันเคยมีนะคะคืออาจารย์กี้นี่แหละ เขาเคยไปทำ เขาเคยไปถ่ายภาพทำงานของเขานี่แหละสอนหนังสือนักเรียนเขาเนี่ยคุยกันเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปถ่ายที่บริเวณสถานที่ราชการแห่งหนึ่งแถวบ้านนี่แหละนะคะไปยืนถ่ายปุ๊บคนในสำนักงานเดินออกมาถามแกว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกกี้ว่าทีหลังถ้ามึงจะไปถ่ายตรงที่ราชการมึงอย่าไปวุ่นวายกับเขาเลยบอกไม่ต้องห่วงกี้จะเป็นแนวแนวที่หนึ่งถ่ายติดคนกี้ก็ไม่ถ่ายกี้จะเน้นแบบโบราณสถานเท่านั้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าจะถ่ายอะไรที่มันจะต้องเห็น ที่ไหนที่ไหนก็จะเอาแบบไกลๆจะไม่ไปเจาะเขานะคะอย่างกรมที่ดินอย่างเงี้ยจะไปปั้นจิ้มปั้นเจอไปยืนอยู่ตรงนั้นนะมันไม่ได้นะคะแต่เอาอย่างนี้กี้บอกจุดก่อนนะป้อมที่เจ็ดทุกคนทุกคนดูตามกี้นะคะ ถ้าเราไปใกล้ไม่ได้เรามองมุมไกลกี้ว่ามันน่าจะน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าแหละนะคะ อันนั้นคือป้อมมหาชัยใช่ไหมคะทุกคนทุกคนในภาพตามนะตอนนี้กี้อยู่วัดมณฑปกี้อยู่ฝั่งตรงนี้นะมันจะทำให้เราเห็นได้ชัดเจนนะคะเพราะเรามองจากมุมไกลนะ ป้อมมหาชัยตรงนั้นใช่ไหมคะเลาะเลาะมาเรื่อยๆนะคะเลาะมาเรื่อยๆทุกคนตรงนี้นึกภาพออกใช่ป่ะ พอมาผ่านตรงนี้ทุกคนเห็นหลังคาตรงนั้นป่ะน่ะหลังคาแดงๆตรงนั้นเห็นป่ะฝั่งอันนู้นน่ะไอ้ที่มันเป็นใบเสมาขึ้นมาตรงนั้นน่ะอันนั้นคือพระราชวังจันทร์เกษมหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติวังจันทร์เกษมของเราถูกไหมคะพอถัดไปตรงนั้นเห็นตึกเหลืองๆนะป่ะอันนั้นน่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวนะไอ้โรงเรียนอยสนี่มันอยู่ข้างหลังนี่หว่าไม่ใช่เลยตึกโรงเรียนตรงนั้นไปอ่ะมันจะไปเป็นไปรษณีย์ทุกคนนึกภาพตามนะเป็นไปรษณีย์เอ่อของหัวรอเขาพอไปรษณีย์เสร็จ ก็จะไปเป็น เอ่อสำนักงานที่ดินของของอยุธยา แล้วเสร็จแล้วก็ไปเป็นโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์นึกภาพตามป่ะมันติดกันหาไม่ยาก จุดของป้อมวัดฝางหรือว่าวัดขวางหรือว่าป้อมรัตนชัยป้อมที่เจ็ดวันนี้ของเราอยู่ตรงบริเวณสำนักงานที่ดินตรงนั้นเอง นะคะก็อย่างที่บอกนะคะบางคนอาจจะบอกว่าแหมไม่เห็นเป็นไรเลยไปยืนถ่ายใกล้ๆคือกี้ไม่อยากมีปัญหานะคะคืออย่างที่บอกไงว่า บางทีอะไรที่มันทำแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่ามีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยกี้ก็จะไม่ทำนะ เออคือบางทีเอาสนุกเอามันอย่างเดียวไม่ได้นะคะทุกคนมันมันคือ คือเหนื่อยค่ะลงมาทำเนี่ยมันเหนื่อยนะคะร้อนด้วยหิวด้วยทุกสิ่งอย่างหาข้อมูลอะไรต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ่ายทั้งทีเนี่ยต้องมานั่งถ่ายซ่อมถ่ายแซะเพราะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆกับการที่ต้องไปถ่ายบางอย่างที่เขาไม่ได้เต็มใจอยากจะให้เราถ่ายหรืออะไรเงี้ยกี้ไม่อยากทำแต่บอกก่อนนะว่าสำนักงานที่ดินเนี่ยเขาไม่ได้อะไรกับเราหรอกแต่กี้ไม่อยากไปยุ่งกับสถานที่ราชการเขา คุณคะสถานที่ราชการบางที่เนี่ยห้ามไปถ่ายนะ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความมั่นคงนะคะไม่ใช่จะทำอะไรก็ทำไม่ได้อย่างใจไม่งั้นสมมติกี้อยากจะแบบเอ้าเดี๋ยวกูไปถ่ายสำนักงานไอ้โรงพักอยุธยาไปถ่ายใกล้ๆโรงพักตำรวจก็คงมาหิ้วขึ้นไปอ่ะประมาณแบบมึงมาทำอะไรโรงพักกูวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้นะคะมันไม่ได้เราก็ คือกี้เป็นนักท่องเที่ยวนะคะกี้เป็นนักสำรวจกี้เป็นคนที่สนใจเรื่องเอ่อเรื่องราวเก่าๆต่างๆนานาของอยุธยาของประเทศไทยศิลปะต่างๆนู่นนี่นั่นในสิ่งที่กี้สนใจกี้ไม่ใช่นักข่าวไม่จำเป็นต้องไปถ่ายอะไรแบบนั้นนะคะไม่ไม่จำเป็นนะคะเอาที่เราสบายใจแล้วกันอ่ะตามนี้ค่ะทุกคน กี้ว่าอยู่ตรงนี้มันดีออกนะคะไปยืนตรงสำนักงานที่ดินมันก็เห็นแค่สำนักงานงานที่ดินเนี่ยจะไปยืนทำไมอะไรเงี้ยมายืนตรงเนี้ยมันยังได้เห็นภาพไงว่าเออสมัยก่อนเนี่ยป้อมอ่ะมันอยู่ตรงนี้อ่ะป้อมมหาชัยอยู่ตรงนี้อ่ะใช่ไหมแล้วถัดไปก็เป็นวังจันทร์ถัดไปเป็นอ่าอะไรนะไอ โรงเรียนอะไรนะเมื่อกี้กี้พูดเลยนะไปรษณีย์อ่ะพอไปรษณีย์เสร็จก็ไปเป็นกรมที่ดิน ใช่ไหมสำนักสำนักงานที่ดินอ่ะแล้วก็ไปโรงเรียนจอมนั่นแหละไอ้ป้อมอ่ะมันอยู่ตรงนั้นแหละ ป้อมวัดฝาง ป้อมวัดขวาง ป้อมหอรัตนชัยนะคะสามชื่อเนี้ยเรียกได้หมด เอ่อแล้วก็เดี๋ยวพอถัดไปจากอีกนี้ป้อมที่แปดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันจนสุดริมนู้นเลยนะคะ ป้อมต่อไปคือป้อม เอ่อราชคฤห์อยู่ในเขตของวัดรัตนชัยไม่รู้วันนี้จะทันหรือเปล่านะคะเนี่ยแปดนาทีแล้วว่ะ ทันไม่ทันก็ไม่รู้นะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยอ่ะวันหยุดเนี่ยวัดจีนคนต้องเยอะแน่เลยเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเอาไงดีอ่ะ ก็ไหนๆมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวดูอีกทีแล้วฝนมันก็ไม่ตกด้วยนะคะ <laughs> เออทุกคนลืมบอกไปอย่างหนึ่งไอ้ป้อมวัดขวางป้อมวัฒนชัยอะไรที่กี้พูดเนี่ยนะคะ มันเป็นป้อมที่มันเป็นป้อมขนาดเล็ก เขาบอกว่ามันเป็นจุดที่มันเอ่ออยู่แบบคล้ายๆเหมือนดูแลในส่วนของแม่น้ำลพบุรี ไม่ใช่แม่น้ำลพบุรี เขาบอกว่าดูแลในจุดของเอ่อแม่น้ำ เขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้คล้ายๆเหมือนปากทางเข้าคลองคูขือหน้า ทุกคนนึกภาพออกไหม แสแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยค่ะทุกคนเมื่อกี้กี้ก็ถามคุณป้าแล้วนะคะ แล้วก็ถามหลายๆคนแล้วเขาบอกเมื่อก่อนนะไอ้ถนนริมหน้าวังจันทร์ตรงเนี้ยมันไม่ได้ออกมาขนาดนี้หรอก แล้วคลองแล้วไอ้คลองคูขือหน้าอันเนี้ยมันขุดทีหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าป้อมวัดฝางมันอยู่ตรงสำนักงานที่ดินข้างในถูกไหมคะ นั่นแสดงว่าป้อมอ่ะไอตัวเขตของแนวแนวกำแพงเมืองสมัยนั้นน่ะนะคะ ก่อนที่จะมีไอ้ป้อมวัดฝางเนี่ยมันจะต้องอยู่เข้าไปลึกๆข้างในถูกไหมแล้วแล้วพระราชวังจันทร์เนี่ยมาสร้างตอนสมเด็จพระมหาธรรมราชาใช่ไหมแล้วพระองค์ท่านก็ทรงให้ขุดคลองคูขือหน้า แล้วก็กันเขตของพระราชวังจันทร์เกษมนะเข้าไปอยู่ในเขตของเกาะเมือง ทุกคนนึกภาพตามกี้ป่ะ นึกภาพตามป่ะสมัยก่อนมันยังไม่มีวังจันทร์อยุธยามันยังไม่มีวังจันทร์เพราะฉะนั้นไอ้ป้อมตรงนั้นน่ะมันก็จะอยู่ตรงวัดฝางอ่ะตรงไอ้ตรงไอ้ตรงที่ดินตรงนั้นอ่ะก็ถูกแล้วไงเห็นไหมคะเนี่ยนี่คือผลของการที่คือจริงๆจริงๆนะคะ ทุกคนมันต้องอ่านเยอะนะ แล้วทำความเข้าใจไม่งั้นกี้จะอธิบายอย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะตอนแรกกี้เข้าใจว่าเฮ้ยป้อมมหาชัยแม่งอยู่หัวมุมตรงเนี้ย แล้วทำไมป้อมวัดฝางมันเข้าไปอยู่ในที่ดินตรงนั้นวะ แล้วพอเลยไปตรงนู้นนะคะ ทุกคนหัวมุมไอ้ป้อมราชคฤห์ตรงวัดรัตนชัยวัดจีนอ่ะมันก็ออกมาริมอีก มันก็เลยเป็นการบ่งบอกและก็เป็นการชี้ชัดลงไปว่าไอ้คลองเนี้ยมันขุดสมัยพระมหาธรรมราชาจริงๆคลองคูขือหน้าเนี่ยแล้ววังจันทร์สร้างสมัยพระองค์ใช่ป่ะแล้วมาบูรณะให้มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเงี้ยตอนรสี่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นไงว่ามันเป็นสถานที่สำคัญน่ะก็เลยบูรณะขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเมื่อก่อนมันไม่เหลืออะไรเลยตอนปีสองสามหนึ่งศูนย์น่ะ เกลี้ยงนะคะ โอเค เออวันนี้สนุกจังเลยอ่ะเป็นการที่ไปดูป้อมวัดฝางป้อมหมายเลขเจ็ดที่ไม่ไปอยู่ใกล้ป้อมด้วยนะแต่กี้รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันเห็นภาพกว้างได้มากกว่าแล้วอธิบายแล้วกี้คิดว่าคนที่ติดตามจะเข้าใจ ก็เดี๋ยวเข้าไปถ้าไปผ่านเขาหน่อยนึงกี้จะถ่ายภาพแบบไกลๆให้ดูนะ กี้บอกตรงกี้ไม่อยากไปยุ่งกับสถานที่ราชการเขาจริงๆนะ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะต้องขออภัยทุกคนด้วยถ้าจะผิดหวังนะคะเพราะว่าจริงๆมันมีบางช่องที่เขาน่าจะพาไปดูแล้วมั้งลองไปดูเขาแล้วกันแต่ว่าให้มาร์กจุดไว้เลยว่าป้อมที่เจ็ดวันนี้ป้อมวัดขวางป้อมวัดขวางหรือว่าป้อมรัตนชัยอ่ะอยู่ตรงสำนักงานที่ดินนะคะทุกคนฝั่งกันนู้นนะอ่ะไปค่ะทุกคนลาไปที่บริเวณวัดมณฑปแห่งนี้นะคะ มาวัดมณฑปกี่รอบกี่รอบไม่เคยจะเข้าเข้าไปเลย <laughs> เข้าไปสองครั้ง นะคะมัวมันลดแล่นอยู่หน้าวัดก็เนี่ยนะคะเนี่ยทุกคนอากาศดีจังเลยค่ะทุกคนแดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะคะกี้โคตรชอบเลยอะ <laughs> เดี๋ยวกลับไปสิวขึ้นอีกแล้วกูอุตส่าห์รักษาสิวสิวหายกูเอาอีกแล้วไปค่ะทุกคนลาไปที่บริเวณของครูขืนหน้าค่ะเดี๋ยวถ้าทันป้อมที่แปดเดี๋ยวกี้จะพาไปนะเราจะได้ไปตูประตูช่องกุดกันด้วย ไปขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะบ๊ายบาย